สวัสดีครับ มาเจอกันในยามเย็นอีกแล้วนะครับ ใน เรื่องราวดีๆจากพลังบวกบายสุวรรณนะฮะ ในเพจนี้จะให้ความจริงแล้วก็ให้สิ่งที่ถูกต้อง เดี๋ยวยุ่งขออนุญาตแชร์สักครู่นะฮะ
สวัสดีครับมาเจอนะฮะ
เดี๋ยวสักครู่นะครับ ขออนุญาตเข้าไปแชร์ก่อน
สวัสดีครับมาเจอ
เอ๊ะทำไมเข้าแล้วข้อมูลแชร์ สวัสดีค่ะพี่ โอ้พี่ปอสวัสดี ไม่ได้เจอกันนานเลย ขอบคุณที่เข้ามาดู
สวัสดีครับมาเจอข้อมูลแชร์สวัสดีครับพี่
เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยแชร์ก็ได้ วันนี้ จะมาเล่าให้ฟังว่าปัจจัยภายนอกกับปัจจัยภายใน ทำไมคนสำเร็จเขาถึงพูดกัน ยุ่งอยากจะบอกงี้ฮะ วันนี้ยุ่งบอกเลยว่าจะเล่าให้ฟังก่อนวันนี้ประชุมทั้งวันมาก ประชุมทั้งส่วนของโรงแรม แล้วก็ประชุมในส่วนที่จะทำการ present ไปออกบูธของโรงแรม แล้วก็ตอนเย็นๆค่ำๆประชุมตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ประชุมให้ข้อคิดหรือให้แนวคิดกับ consult เราก็คือเป็นที่ปรึกษาให้กับ บริษัทแห่งหนึ่ง แล้วก็คุยเรื่องการทำการตลาด แล้วก็มานั่ง compare กันเรื่องการปรากฏการณ์กระบวนการวิธีการต่างๆที่ได้คุยไปก่อนหน้านู้นแล้วฮะ วันนี้อยากให้ทุกคนเข้าใจว่า ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง สักครู่นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่า อินเทอร์เน็ต อีกเครื่องหนึ่งน่าจะ ไม่รีด สักครู่นะครับ ขออนุญาต เอ๊ะมัน เกิดข้อผิดพลาดอะไรเหรอ ต้องเข้าไปดูในนี้ จะมีการให้แชร์ไหมเอ่ย ขออนุญาตแชร์ก่อนนะครับ โอเค น่าจะได้ ขอแชร์จากตรงนี้แล้วกันค่ะ โอเค นี่ มาตรงนี้แล้วแชร์อีกล็อต2โอเคค่ะ วันนี้ยุ่งอยากจะบอกว่า วันนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าอยากจะทำอะไร อยากจะเป็นนักธุรกิจ อยากจะเข้ามาทำบางอย่างในวงจรของนักธุรกิจหรือทำ เป็นธุรกิจส่วนตัวหรือจะเป็นนักลงทุน คุณนั่งมองนะคะทำไมยุ่งต้องพูดว่าปัจจัยภายนอกและก็ปัจจัยภายใน สิ่งที่ยุ่งอยากจะตีแผ่ก็คือว่าปัจจัยภายนอก นั่นคือสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ปัจจัยภายในคือสิ่งที่ควบคุมได้ นึกภาพออกอย่างฮะทีเนี้ยทำไมคนสำเร็จเขาถึงพูดเรื่องราวเหล่านี้กันอยู่เสมอว่า ถ้าเรามีปัจจัยภายในแล้วก็มีปัจจัยภายนอก ถ้ามันอยู่ในองค์กรเราถ้าเราจะทำหรือแก้ไขอะไรก็ช่าง เราดูที่ปัจจัยภายในของเรา เพราะปัจจัยภายในคือสิ่งที่เราสามารถควบคุมและแก้ไขได้เสมอ แต่เมื่อไหร่ที่เป็นปัจจัยภายนอก มันไม่สามารถควบคุมได้เลยอย่างเช่น ลมฟ้าอากาศ ฝนตกแดดออกโควิดมาอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าควบคุมไม่ได้ฮะมันคือปัจจัยภายนอกที่ควบคุมไม่ได้ แต่สิ่งที่เราควบคุมได้คือตัวเราเอง วันนี้คุณเห็นธุรกิจหลาย ๆ ธุรกิจที่ลุกขึ้นมาควบคุมปัจจัยภายในของตัวเองทำไมถึงก่อกำเนิดธุรกิจที่อยู่ในโหมดของ Lean Business ทำให้องค์กรเริ่มเล็กลงทำให้ดึงศักยภาพของคนหลาย ๆ คนขึ้นมามากขึ้น ไม่รีรอแล้วคะใส่ข้อมูลพลังเต็มที่เลยนะ ไม่ถงไม่ถาม ไม่ถามอะไรทั้งสิ้น วันนี้ใส่ข้อมูลให้เต็มเพราะว่าประชุมแล้วข้อมูลในหัวเยอะมากตอนนี้ยุ่งต้องไปเรียบเรียงข้อมูลหลาย ๆ ส่วน วันนี้ทำงานเรียบร้อย OT อง OTA แล้วก็โปรโมทเพจของบริษัทก็ทำไปเรียบร้อยหมดแล้ว วันนี้เลยต้องรีบเข้ามาคุย ต้องรีบเข้ามาคุยในเพจของตัวเองก่อนที่พลังวัดตัวเองจะหมด ก่อนที่พลังงานตัวเองจะหมด เพราะว่าวันนี้ใช้พลังงานตั้งแต่เช้า พลังงานที่หนักที่สุดคือพลังงานสมองนี่แหละยุ่งบอกเลย วันนี้ยุ่งเลยบอกว่าฉันต้องรีบส่งเรื่องราวปัจจัยภายนอกปัจจัยภายในให้ทุกคนได้รู้ก่อน ว่าคุณไม่ว่าคุณจะทำงานตอนนี้ยุ่งถึงบอกว่าถ้าคุณทำงานในตอนนี้ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรก็ช่าง คุณมองกับตัวเองก่อนว่าปัจจัยภายในอะไรที่เราควบคุมได้ อย่างเช่นคุณเจอวิกฤตโควิดตอนเนี้ยคุณควบคุมอะไรได้ คุณควบคุมเรื่องการกินการอยู่ การทำ activity ตัวเองบอกว่าเงินไม่เยอะเราควบคุมอะไรได้มั่ง เห็นไหมฮะ เราควบคุมอะไร แต่ไอ้ส่วนที่เราควบคุมไม่ได้ล่ะครับ ก็ปล่อยแล้วก็เรียนรู้มันไป ในขณะที่เรียนรู้ถ้าเกิดมันแก้ไขได้ แล้วเรามีวิธีแก้ไข มันจะกลายเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เราควบคุมได้ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นปัจจัยหนึ่งถ้าเราไปเจอปัญหาเราจะควบคุมมันได้ มันจะกลายเป็นปัจจัยภายในทันที ภายในแวดล้อมองค์กรเรา ถ้ามันควบคุมได้นั่นคือสิ่งที่เราต้องควบคุมครับ ยุ่งบอกว่าถ้าเกิดวันนี้เราเจอปัญหาเราเจอวิกฤตอะไรก็ช่างคุณมาดูปัจจัยภายในตัวเองก่อน เราเริ่มทำบางอย่างขึ้นมายุ่งบอกแล้วว่าทุกอย่างจะต้องมีแผนทำไมต้องมีแผนมีกรอบ คุณรู้ไหมฮะทำไมต้องมีแผนมีกรอบ ยุ่งพูดเสมอว่าถ้าคุณมีกรอบให้มันแล้วไม่ใช่ให้คุณติดแงกในกรอบนะครับ การมีกรอบในแนวความคิดหรือการทำอะไรลงไปในโปรเจกต์ที่มันใหญ่ๆ10 ล้าน100 ล้านพันล้านเนี่ย คุณต้องมีกรอบ เพราะถ้าไม่มีกรอบมันจะสเปะสปะมันทำอะไรก็ไม่รู้ไปเรื่อยเปื่อยเพราะฉะนั้นแผนแล้วก็สร้างกรอบของแนวความคิดออกมาตีโจทย์ให้แตกยุ่งบอกแล้วครับ คนสำเร็จเขาจะพูดเรื่องราวเหล่านี้ ยุ่งบอกเหลือเกินว่าเชื่อเหลือเกินว่ามีครูหลายๆคนมีโค้ชหลายๆโค้ชออกมาสอนเรื่องราวการทำออนไลน์นู่นนี่นั่นให้มันเป็นหน้าที่เขาที่สอนเรื่องราวเหล่านั้นแต่ยุ่งจะต้องมองให้ต่างว่าทุกคนบนโลกใบนี้ต้องการสิ่งที่มากกว่าแล้วก็มีขั้นกว่าคือเมื่อคุณรู้เรื่องราวเหล่านี้คุณจะต่อยอดให้เป็นธุรกิจยังไงยุ่งบอกแล้วเมื่อไหร่ที่คนยังมีการซื้อมาขายไปนั่นคือคุณได้เป็นแค่ผู้ขาย แล้วถ้าคุณทำยอดได้ดีแสดงว่าคุณเป็นนักขายที่ดีแต่วันนี้ถ้าคุณจะเป็นนักธุรกิจคุณต้องมองอีกไซส์หนึ่งครับ มองอีกมุมหนึ่งมองในมุมที่ยุ่งส่งต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆว่าถ้าคุณอยากกำเนิดธุรกิจคุณเห็นอะไร วันนี้ปรากฏการณ์ที่คุณเห็นคุณเห็นปรากฏการณ์อะไร เห็นไหมฮะยุ่งพูดเรื่องปรากฏการณ์ แล้วปรากฏการณ์นั้นมันเป็นปัจจัยภายนอกหรือปัจจัยภายในมันควบคุมเราได้ไหมมันควบคุมสถานการณ์ได้ไหม เห็นไหมเริ่มมาแมทชิ่งกันแล้วเริ่มมาบูรณาการแล้วนะฮะปัจจัยภายนอกปัจจัยภายในดูแล้วถ้าตัวเรามันรู้สึกว่าเอ้ยมันทำได้มันเป็นไปได้หาหลักการสอดรับในสิ่งที่เห็นปรากฏการณ์ที่เห็น วันนี้ก็เลยมาส่งต่อว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเห็นเป็นปรากฏการณ์หาหลักการ support แล้วคุณแน่ใจแล้วว่าจะทำธุรกิจ คุณเริ่มหากระบวนการ ที่มัน คล้าย หรือแตกต่างแต่ยุ่งมองเสมอว่าให้หากระบวนการที่มันแตกต่างมันจะทำอะไรต่อยอดได้จากสิ่งที่เราเห็นเพราะอะไรถ้าคุณทำเหมือนคนอื่น สุดท้ายคุณจะกลายเป็นคนก๊อปปี้ ยุ่งไม่เชื่อเหลือเกินว่าการก๊อปปี้แล้วมันจะทำให้เรามีรายได้มากกว่าคนที่ทำไว้แล้ว เพราะอะไรครับเพราะสุดท้ายถ้าเราก๊อปปี้ได้คนอื่นก็ทำได้ เราอยากเป็น ผู้บุกเบิกเส้นทางไม่ใช่เหรอครับเราก็ต้องทำแนวทางความคิดใหม่ๆเกิดขึ้นมา เห็นไหมฮะยุ่งพูดเรื่องราวเหล่านี้มันก็ย้อนไปย้อนมายุ่งบอกแล้วว่าถ้าแกนหลักของธุรกิจถ้าเราจับแกนได้อะ คุณจะพูดเรื่องราวเหล่านี้อยู่เรื่อยๆในกระบวนการความคิดวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะออกมานั่นคือสิ่งที่เราต้องรู้ลึก วันนี้ถ้าเราอยากจะจับเป็นธุรกิจคุณมองไซส์เลยฮะธุรกิจมันเริ่มต้นแล้วมันทำยังไงแล้วมันต่อยอดได้ยังไงธุรกิจมันไม่ได้ให้มาแค่หมื่นหรือล้านมันต้องมองไปไกล5ล้าน10ล้านนะฮะ ถ้ามองแค่แสนต้องนั่งมองว่าแสนหนึ่งน่ะคนอื่นเขานั่งขายนั่งขายได้แสนแต่วันนี้ถ้าเราลุกขึ้นมาทำธุรกิจแสดงว่ามันต้องเป็นหลักล้านขึ้น เพราะฉะนั้นการที่คุณจะได้เงินหลักล้านคุณต้องรู้และเข้าใจในสิ่งที่คุณทำ มันควรจะอยู่ในหลักนี้ฮะ บอกแล้วว่าปัจจัยภายในที่มันควบคุมได้คืออารมณ์ความคิดของตัวเองเพราะนั้นเราควบคุมเรื่องราวเหล่านี้ให้ได้ถ้าเป็นองค์กรเนี้ยถ้าทำอะไรแล้วเนี่ยมันควบคุมได้ลดอะไรได้เพิ่มอะไรได้ในองค์กรเราทำได้ในขณะนี้แต่สิ่งที่มันเป็นปัจจัยภายนอกที่ควบคุมไม่ได้เลยคือโควิด ตอนนี้ยังควบคุมไม่ได้แต่เราสามารถป้องกันได้เฉยๆแต่มันควบคุมไม่ได้เพราะมันไม่ได้มีวัคซีน ไม่รู้จะควบคุมยังไงแต่มันต้องป้องกันไปแนวทางนี้แบบนี้แบบนี้ แต่เราสามารถจัดการภายในเราได้เราไม่สามารถ จัดการ ปัจจัยภายนอกได้เลยเพราะฉะนั้นปัจจัยภายนอกที่เราเห็นกันอยู่ในช่วงโควิดก็คือเขากำลังผลิตวัคซีนเมื่อไหร่วัคซีนออกมามันจะเป็นการจัดการภายในของโลกใบนี้ ไม่ใช่ขององค์กรเรานะครับพูดถึงเรื่องโลกแล้วทีเนี้ย เห็นไหมฮะเมื่อไหร่ที่ยุ่งบอกว่าถ้าเราคุยเรื่องปัจจัยภายนอกคุณตีโจทย์ให้แตกนะฮะ เมื่อไหร่ที่ปัจจัยภายนอกนั้น ถูกแก้ไขได้ แสดงว่าเราแก้ปัญหาได้ เมื่อไหร่ที่เราเจอปัญหานี้อีก แสดงว่าเราจัดการมันได้ถูกต้องไหมฮะ มันจะไม่เป็นปัจจัยภายนอกอีกต่อไปมันจะกลายเป็นปัจจัยภายในที่จัดการได้แล้ว เมื่อไหร่ที่เรา เจอปัญหาและเข้าใจปัญหาตรงนี้ ทุกๆปัญหาที่เป็นปัจจัยภายนอกไม่ใช่แก้ไขไม่ได้ครับ ยกเว้นเรื่องฝนฟ้าอากาศเราจัดการได้ไหมฮะ เราจัดการได้แก้ไขได้แต่เราควบคุมมันไม่ได้ อะไรก็ตามที่เราควบคุมได้แสดงว่ามันเป็นปัจจัยภายในขององค์กรเรา แต่ถ้ามันควบคุมไม่ได้อย่างเช่นฝนฟ้าอากาศฝนตกแดดออกพายุมาน้ำท่วมสิ่งเหล่านี้ควบคุมไม่ได้ครับ มันคือปัจจัยภายนอกอยู่ดีเพราะว่ามันควบคุมไม่ได้จงเข้าใจกฎ ของการทำธุรกิจกฎของการทำหรือปฏิบัติตัวหรือการทำงาน ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจหรือทำงานมันมีปัจจัยภายนอกและก็ปัจจัยภายใน มองลึกลงไปนะฮะ สิ่งที่ยุ่งส่งต่อถูกคอมแพร์มาจากนักธุรกิจส่งต่อมาเรื่อยๆแล้วความเป็นจริงคือเราพา องค์กรไปถึงไหน ไปแตะหลักใด ได้จำนวนเงินเท่าไหร่ มีหลายๆคนรู้ว่ายุ่งทำไปถึงไหน แล้วมีหลายๆคนเห็นว่าสิ่งที่ยุ่งทำทำแค่ไหน แล้วมันไปสุดยังไงวันนี้เลยมาส่งต่อว่าถ้าเราอยากจะทำคุณต้องเข้าใจ เรื่องปัจจัยภายในปัจจัยภายนอกเพราะคนสำเร็จเขาพูดกัน แล้วถ้าคนสำเร็จเขาพูดกันนั่นหมายถึงว่าคุณต้องเข้าใจเรื่องการวางแผนของธุรกิจ ธุรกิจมันไม่ใช่แค่เรามี product หนึ่งแล้วเราก็จะขาย อย่าลืมนะครับ เวลาเรากำเนิดธุรกิจยุ่งบอกแล้ว ถ้ายุ่งส่งต่อไปทั้งหมดเนี่ย คุณได้แกนทั้งหมดแล้วคุณก็ไปนั่ง compare แล้วที่เหลือเป็น special skill เป็น skill ของคุณเอง เป็นความสามารถของคุณเองล้วนๆเลยฮะแค่คุณรู้แกนของมันในการทำธุรกิจ ยุ่งบอกแล้วครับว่ายุ่งสอนคนกลุ่มกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มปิด เพื่อที่จะบอกเรื่องราวเหล่านี้ว่าเฮ้ยถ้าอยากเป็นนักธุรกิจคุณทำไมต้องรู้เรื่องราวเหล่านี้ แค่คุณรู้หลักมันหลังจากนั้นคุณไปสร้างความรู้ ใหม่ๆที่คุณอยากจะรู้ ขึ้นมา แล้วเราก็มาจับมันเข้าโมเดลหรือโปรเจกต์ยุ่งบอกแล้วว่า Project Business Management มันเป็น 3 ตัวที่เข้ามาด้วยกัน เวลาที่คุณทำธุรกิจองค์ประกอบของธุรกิจมันมีอยู่แค่ 3 ส่วนหลักๆ ใหญ่ๆ แกนของมันหลักๆ ใหญ่ๆ ก็คือ branding marketing แล้วก็ selling branding marketing selling ถ้าคุณตีโจทย์ 3 ตัวเนี้ย คุณจะเข้าใจว่าคุณต้องสร้างแบรนด์ยังไง แล้วคุณจะเข้าใจว่า marketing ต้องวางยังไง แล้วคุณจะเข้าใจว่า selling คุณต้องทำยังไง เห็นไหมฮะ มันจะพูดเรื่อง branding marketing selling เรื่องนี้ถ้าดูเหมือนมันมี 3 ข้อแค่เหมือนง่ายๆ แต่คุณถ้าได้หลักจากการทำ branding ได้หลักจากการทำ marketing ได้หลักจากการทำ selling จบครับธุรกิจนั้น มันจะมีวิถีเส้นทางของมัน มันจะไปอย่างนี้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ วันนี้ถ้าใครเข้ามาชมย้อนหลังหรือมาติดตามยุ่งย้อนหลัง ยุ่งเชื่อเหลือเกิน คุณจะค่อยตีโจทย์แตกไปเรื่อยๆ แล้วคุณจะมองเห็นว่า เวลาเราจะทำธุรกิจเราต้องรู้เรื่องอะไร มันรู้เรื่องเดียวไม่ได้ครับ รู้เรื่อง product ตัวเองไม่ได้ มันจะรู้เรื่อง แค่ว่าเรามีเงินเท่าไหร่แล้วเราจะซื้อ product เท่าไหร่ แล้วขายไปเท่าไหร่แล้วได้กำไร มันแค่นี้ไม่ได้ครับ มันต้องมากกว่านี้เพราะเราจะต้องการอะไร เราต้องการไปไกลกว่านี้ไม่ใช่เหรอครับ การทำธุรกิจหมุดหมายปักหมุดตัวเองไว้เลยว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่จะทำธุรกิจมันต้องเป็นหลักล้านขึ้น หลักล้านไหนหมายถึงผลประกอบการที่เราจะต้องได้ คุณต้องเข้าใจนะครับ เวลาเขาพูดถึงธุรกิจ บางคนถูกเรียกว่าผู้ประกอบการ ก็ business นั่นแหละธุรกิจ แต่ต้องเรียกผู้ประกอบการเพราะอะไร เราต้องเอาชิ้นนั้นชิ้นนี้มาประกอบกันให้เป็น รูปร่าง ให้เป็นองค์กรใหญ่ๆขึ้นมาเพื่อที่จะนำเม็ดเงินเข้ามา ยุ่งส่งเรื่องละเอียดละเอียดให้ วันนี้มีหลายๆคนไม่ชอบเรื่องวิชาการ มีหลายๆคนชอบนั่งฟังเสียงหัวเราะ <laughs> ตลกแล้วมันจบนะฮะ พูดเรื่องตลกแล้วมันจบตรงนั้นแล้วถ้ายุ่งเอาเรื่องเหล่านั้นมาเล่าใหม่คุณจะตลกไหมฮะ มันไม่ตลกแล้วฮะ มันแป๊กแล้วฮะ เคยเห็นไหมครับมุกแป๊กกับมุกได้ยินแล้ว เคยไปดูหนังไหมฮะ ไปดูหนังในโรงหนังแล้วเราดูการ spoil หนังแบบเขาเอา title มาให้เราดูแต่เรื่องหัวเราะหัวเราะพอเราไปโรงหนังแล้วเรารู้สึก fail ไหมไปดูหนังตลกบางเรื่องไปนั่งดูตั้งนานทำไม fail จังอ่ะ ทำไมไม่สนุกทำไมไม่ตลกเหมือน teaser ปล่อยออกมาทำไมไม่ตลกเหมือนการโปรโมทเลยเพราะอะไร เพราะการตลกความไอ้สิ่งที่ตลกนั้นเราเห็นมาแล้ว มันเลยไม่มี feeling ที่จะตลกต่อไง แต่ไอ้เรื่องความรู้ที่ยุ่งจะส่งต่อมันดูมีสาระแล้วมีอาจจะซีเรียสหน่อยแต่ถ้าส่งต่อแล้วเมื่อไหร่คนย้อนกลับมาดูแล้วมาฟังอีก คุณก็สร้างเม็ดเงินได้อีกครับ คุณก็สามารถเอาหลักเอาแกนเนี้ย ไปเวทกับองค์กรคุณแล้วก็สร้างเม็ดเงินได้อีกครับ จริงไหมครับถ้ายุ่งมาพูดเรื่องตลกถามว่าตัวเองเป็นคนตลกไหมตลกในอีกโหมดนึง อยู่กับเพื่อนอะตลกโปกฮาแน่ แต่เวลาถ้าเราปัก หมุดไว้แล้วว่าเราจะพูดเรื่องที่เป็นจริงในองค์กรหรือเป็นจริงในองค์กรของการทำธุรกิจแล้วอ่ะ คุณต้องรู้แกนอะไรคุณต้องเข้าใจอะไรคุณมาย้อนดูเป็นร้อยทีคุณก็จะเข้าใจเรื่องปัจจัยภายนอกปัจจัยภายใน ถ้าคุณตีโจทย์แตกอยู่แล้วว่าปัจจัยภายนอกปัจจัยภายในปัจจัยภายนอกควบคุมไม่ได้ปัจจัยภายในควบคุมได้ โอเคถ้ายังได้ยินเสียงมีเสียงนกอยู่มันจะพบค่ำนกคงจะบินกลับรัง <laughs> คือ ก็บอกแล้วว่าถ้าคุณเข้าใจแค่แกนหลักมันหลังจากนั้นคุณจะค่อยๆเข้าใจในการทำธุรกิจหรือการฟอร์มบางอย่างในการทำงานของคุณถ้าอันไหนมันควบคุมได้กับอันไหนควบคุมไม่ได้คุณจะเข้าใจมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆในหลักของการสร้างธุรกิจ วันนี้ยุ่งมาส่งต่อในสิ่งที่ยุ่งเข้าใจและชัดเจนวันหนึ่งมีคนพายุ่งทำเรื่องราวบางอย่างแล้วมันรู้สึกว่าเอ๊ะมันทำไมเฟลหรือมันผิดพลาดแล้วฉันก็เดินไปตามในสิ่งที่เขาบอกสุดท้ายอย่าลืมนะครับ คุณอยู่ในโลก motivate มาก อยู่ในโลกของ การให้พลังใจตัวเองมาก คุณลืมไปว่า ข้างนอกกับข้างใน มันมีอะไรบางอย่างอยู่ข้างในที่ต้องให้พลังตัวเองจริง นั่นคือสิ่งที่ถูกต้อง แต่ไม่มีคนที่สร้างข้างนอกให้เลยแล้วมันจะไปยังไง ทิศทางไหนมีคนหลายๆคนบอกว่าถ้าคุณอยากไปเชียงใหม่คุณก็ต้องหันเข็มทิศไปทางเชียงใหม่ถูกต้องไหมครับ แล้วมีใครเคยถามไหมครับว่าไปยังไง จะไปแบบไหน แค่หันเข็มทิศไปแล้วจะไปยังไง วันนี้ยุ่งคือหมุดหมายหนึ่งที่จะพาไป มันมีหลายๆคนพาคุณหันเข็มทิศแล้วฮะ จากโลกภายใน วันนี้คือส่วนหนึ่งจากโลกภายนอก ยุ่งอาจจะส่งต่อทั้งโลกภายนอกโลกภายใน แต่วันนี้ยุ่งเน้นย้ำเรื่องการส่งต่อเรื่องโลกภายนอกให้เห็นความเป็นจริงของโลกใบนี้ เพราะอะไรคุณคุยเรื่อง motivate โลกภายในกับคุณอยู่ตลอดเวลา มันดีครับ แต่วันหนึ่งถ้าคุณไม่หลุดออกจากโลกภายใน คุณจะไม่รู้ความเป็นจริง วันนี้ธุรกิจ ถามหน่อยว่าคุณจะกำเนิดธุรกิจในช่วงนี้ได้ไหม คุณมีแรงพลังมากเลย ฉันจะทำ ฉันจะทำ ฉันจะสู้ ฉันจะสร้างนู่นสร้างนี่ ลงทุนไป5ล้าน10ล้านในยุคนี้ ถามจริงๆ ถ้ามีคนบอกคุณว่าทำเลย ลงทุนเลย ในยุคโควิดนี้นะ ตั้งคำถามหรือเปล่า โควิดนี้นะ ต้องลงทุนอีก10ล้าน แต่มองกับธุรกิจที่เขาเปิดมาก่อนแล้ว เขาปลดพนักงานออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วดูอีกธุรกิจนึง เขาค่อยๆ lean business ค่อยๆตบคนให้เหลือน้อยที่สุดสร้างศักยภาพ คนไหนที่มีศักยภาพมากที่สุดคนนั้นจะอยู่รอด บอกแล้วไงคะ วันนี้เข้าใจโหมดนี้ยังครับ มีพลังจริง ลงทุนไปจริง แต่คนบนโลกใบนี้ไม่ได้มีเม็ดเงินที่จะออก activity เราไม่ได้ดูถูกเม็ดเงินนะฮะ เราไม่ได้ดูถูกของคนที่จะทำธุรกิจ เราดู action ของคนทั่วโลก จากการ lean business จากการ lean ตัวเองเหมือนกัน เจอวิกฤตเขาก็ต้องปรับตัวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรได้ ตอนนี้คือการฟอร์มตัวเอง ให้คนเห็นตัวเอง บนโลกออนไลน์ให้คนเห็นและคนเข้าใจว่าเราเริ่มทำอะไร ยุ่งบอกแล้วว่าปักหมุดหมายว่าถ้าเกิดจะเปิดคอร์สหรืออะไรเงี้ย มันเป็น semi course ได้ หรือการจะเอาเงินคนยุ่งยังกล้ากลัวๆเพราะอะไร เม็ดเงินเขา อาจจะมีมูลค่ามากกว่าที่เขาไปเลี้ยงลูกเลี้ยงอะไร ให้เขาไปเลี้ยงชีพบางคนไม่มีฮะ ถ้าคนไม่มีติดต่อหลังไมค์เลยฮะ เข้ามา inbox บอกว่าไม่มีแต่อยากรู้เรื่องราวเหล่านี้ ยุ่งยินดีคุยได้เป็นทั้งวันเลยฮะ ขอแค่ยุ่งมีเวลาพอแล้วก็คุยได้ทั้งวัน ยุ่งบอกแล้วว่า เมื่อไหร่ที่ยังอยู่ในช่วงโควิด ยุ่งมีเวลาที่จะคุยเรื่องราวเหล่านี้ ใครไม่มีเงิน หรือใครไม่พอที่จะ จ่ายเรื่องราวเหล่านี้ได้ ยุ่งยินดีให้ข้อมูล อย่างน้อยองค์ประกอบเหล่านี้มันไปประกอบคุณ ให้คุณเป็นรูปร่างได้สมบูรณ์มากขึ้น เมื่อคุณสร้างโลกภายในคุณให้เรียบร้อย คุณมาดูโลกภายนอกว่าดิฉันเจออะไร ดิฉันเจอแบบไหน เพราะเราอยู่กับนักธุรกิจเราจะรู้ว่าเขามี mindset แบบไหน เขาต้อง save ยังไง เขาเสพยังไง วันนี้นั่งคุยกับนักธุรกิจว่าเฮ้ย วันเนี้ย ข่าวออกมาทรัมป์ติดโควิดนี่ติดโควิดนั่นติดโควิดอ้าว ทองแบบดิ่งพุ่งพรวด จากข่าวเฉยๆทองก็ร่วงทองก็ขึ้นเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเห็นไหมแค่ข่าว เราต้องเสพแล้วก็ตีความแล้วก็ คิดวิเคราะห์แยกแยะให้ออกนะฮะว่าเกิดเพราะอะไรถ้าเราอยู่ในโหมดคิดวิเคราะห์แยกแยะเวลาเราจะทำธุรกิจมันจะได้ไปเรื่อยๆ แล้วมันจะได้รู้ว่าเราต้องทำอะไร แต่ถ้าเราไม่คิดเลยเราใช้แต่แรงข้างในว่าไปต่อไปได้ไปได้ ถ้าสมมุติว่าเราเปิดโรงแรมตอนเนี้ยถ้าเราเปิดโรงแรมอ่ะ แล้วมียังเปิดโรงแรม ไม่มีการปิดพักบ้างในช่วงโควิดนะฮะยังมีการเปิดอยู่สิ่งที่เสียไปคือค่าส่วนกลางค่าน้ำค่าไฟค่านู่นนี่นั่นที่ต้อง เปิดและเสียอยู่ตลอดเวลา แล้วคุณจะเอาเงินไหนมาหมุนเวียนสุดท้ายเขาพูดเรื่อง cash flow ทีนี้โอ๊ยตายแล้วไปลึกไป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 ทีนี้คุณจะรู้ว่าเฮ้ยยิ่งละเอียดยิ่งมีสาระยิ่งทำให้เราเจอเม็ดเงินมากขึ้น เห็นไหมฮะ วันนี้ปัจจัยภายนอกปัจจัยภายในมันทำให้เรารู้เยอะไหมฮะ วันนี้ยุ่งมาส่งต่อ เรื่องราวเหล่านี้ให้คนเข้าใจ มากขึ้นยุ่งบอกแล้วว่าไม่ว่าจะอะไรคนที่ฟังต้องเข้าใจมีคนฟัง1คนมีคนฟัง2คนมีคนฟัง100คนแล้วเขาได้ในสิ่งที่ยุ่งพูดเขาได้ในสิ่งที่ยุ่ง ให้และส่งต่อยุ่งถือว่ายุ่งสำเร็จในสิ่งที่ยุ่งทำ เพราะวันนี้ตัวเองอายุ41เข้าไปแล้ว แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันจะตายตอนไหนไม่รู้ว่าชีวิตเราจะยืนยาวได้ยังไงความรู้ที่มันอยู่ในตัวเราเราส่งต่อให้หมดฮะ เพิ่งคุยกับเพื่อนเมื่อวานเนี้ยเราบอกว่าเราอยากทำธุรกิจบางธุรกิจขึ้นมา เราก็เลย compare ให้เห็นว่าเฮ้ยมึงเห็น site นี้ขอโทษนะครับกูเห็น site เนี้ยแล้วมันเป็นธุรกิจเฮ้ยมันต้องมองสองมุมว่ะมันไปมุมนี้มุมนั้น แล้วถ้าเกิดก่อกำเนิดมาปุ๊บเราต้องเซ็นสัญญาตรงนี้นะเราต้องทำตรงนี้ matching นะถ้ากลับมาเนี่ยโควิดฟื้นตัวขึ้นมา เชื่อเหลือเกินว่าเราจะฟอร์มขึ้นมาได้ เห็นไหมฮะธุรกิจบางธุรกิจต้องรอให้มันฟื้นตัวธุรกิจบางธุรกิจต้องการเพื่อความอยู่รอดต้องมี cash flow เข้ามาต้องเริ่มเปิดหรือขยายหรือรอโอกาสที่ทางรัฐหรือรอโอกาสทางเอกชนหรือรอโอกาสจากการช่วยเหลือของคนบนโลกใบนี้ขึ้นมา เห็นไหมครับธุรกิจมันมี action ของมันแต่วันนี้สิ่งที่เราทำได้คืออะไรเราต้องเรียนรู้ให้ครบทุก site ไม่ใช่แค่ site ใด site หนึ่งไม่แค่ทางใดทางหนึ่งมันต้องครบจริงๆวันนี้ธุรกิจที่ก่อกำเนิดมาในช่วงนี้อาจจะต้อง stop หรืออาจต้องหยุดไปสักพักหนึ่งเพราะอะไร สิ่งที่ควรไม่ควรจะเสียคือค่าส่วนกลางที่คุณต้องเสียไปทุกๆวันทุกๆวันค่าน้ำค่าไฟทำไมต้องมาเสีย ถ้าธุรกิจมันไม่มี cash flow เข้า ถ้าวันนี้ ผู้บริหารหรือ องค์กรหลายๆองค์กรเลือกที่จะปิดตัวได้เขาก็ปิดก่อนเพื่อรักษาเสถียรภาพของเขา เห็นไหมฮะมันสอนอะไรเราได้เยอะแยะมากมาย ถ้ามองว่าไม่ให้โฟกัสเรื่องปัญหา เราก็จะไม่เข้าใจปัญหาเพราะฉะนั้นเราต้องโฟกัสเวลาปัญหาเกิดขึ้นโฟกัสก่อนครับ แล้วหาวิธีแก้ว่ามันจะแก้ยังไงแล้วมันจะแก้แล้วจบไหมต้องมานั่งดู forecast ให้เป็น สร้างจินตนาการข้างหน้าให้ได้ เห็นไหมภายนอกภายในมันสัมพันธ์กันเสมอไม่ใช่แต่ภายในพอนักธุรกิจเข้าไปคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้ถามเรื่องนู่นนี่นั่นเราไม่รู้เรื่องแสดงว่าเราเก่งแต่ภายในภายนอกเราไม่ได้เก่งเลยเพราะฉะนั้นคุณต้องมองให้เป็นองค์รวมทั้งภายนอกภายในปัจจัยภายนอกปัจจัยภายใน คนสำเร็จเขาพูดกันอยู่เสมอ วันนี้มาส่งต่อแค่นี้นะครับขอบคุณทุกคนที่มาดูในไลฟ์นี้ในเพจนี้พลังบวกบายสุวรรณถ้าคุณมีโอกาสก็แชร์เรื่องราวเหล่านี้ให้เพื่อนได้รู้อย่างน้อย wording นี้ ก็จะได้เป็นส่วนหนึ่งให้คนที่เข้ามาฟังได้เข้าใจหรือได้มีเม็ดความรู้ได้มีคลังความรู้เพิ่มมากขึ้นและไปต่อยอดจากสิ่งที่ตัวเองมีเรื่อยๆเรื่อยๆขอบคุณนะครับอย่าลืมสิ่งที่ยุ่งบอกเสมอทำให้ดีๆดีที่ได้ทำแล้วเจอกันในไลฟ์หน้านะครับ ขอบคุณมากนะครับที่มาติดตามเจอกันไลฟ์หน้าครับ